สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกัสแสนโซนคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้กัสจะพาไปรีวิวนะคะ เจ้า วีออส หนึ่งจุดห้า สีดำเครื่องเดิมๆ จะสวยแค่ไหนไปชมกันค่ะ ตัดภาพกันมาที่หน้ารถเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว New Vios เนาะเครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่าพศหกสิบ คันนี้ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท งวดเริ่มต้นผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็ได้สเกิร์ตแต่งรอบคันเลยนะคะ ไปดูภายในกันค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ พวงมาลัย power สามก้านนะคะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลย สามารถเชื่อมต่อ อาร์ค ยู เอส บี ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ลูกค้า สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องหลังมาให้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ช่องเก็บของกว้างมาก เดี๋ยวการ์ดเข้าไปดูให้ดูว่ากว้างขนาดไหนอ่ะ นี่การ์ดเข้ามาแล้วพื้นที่ยังเหลือนะคะสำหรับใครที่อยากเอารถคันนี้นะคะ ไปค้าขายหรือว่าอยากขนของไปตลาดนัด หรือว่าอยากไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์นะคะ ของเนี่ยใส่ได้เยอะจุได้เยอะนะคะ ไม่แพ้กับรถกระบะเลยนะใครที่ อ่าเป็นสายรถเก๋งนะคะ แต่ว่าอยากได้พื้นที่สำหรับขนของหรือใส่ของก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้คันนี้เลยเนาะสเกิร์ตแต่งด้านหลังก็ใส่ให้ครบเลยนะคะ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดอีกครั้งค่ะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถแอดไลน์การ์ดเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะไลน์นี้จะสามารถแอดไลน์ได้หรือว่าโทรมาเบอร์สายด่วนเลยก็ได้นะคะ ใครที่ชอบรถคันนี้ก็สามารถติดต่อหาการ์ดเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายการ์ดต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรถมือสอง ไทยแลนด์ Channel ของการ์ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ